เดี๋ยวครับประตูแป๊บ เมื่อกี้ Zombie พังประตูเข้ามาได้ ผมว่าต้องเปลี่ยนเป็นประตูเหล็กจะดีกว่านะ ทำปุ่มแป๊บ ทำปุ่มด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยละ อันนี้ไว้ตรงนี้แล้วกัน เยี่ยม นอนก่อน มืดละ มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาคราฟเครื่องบินดีกว่า เครื่องบิน คราฟไงนะ สักครู่ เออ อ๋อ อย่างนี้ ใช้เหล็ก ทำใบพัด แล้วก็ พรม พรมอยู่ใส่คนแกะ ใช้เยอะเลย แล้วก็ใยแมงมุมอีกสามอัน พรมหกอัน ใยแมงมุม ใยแมงมุมเรามีอยู่แปด น่าจะพอ โอเค ได้มาแล้ว อีกอันนึง โอเค เรียบร้อย แล้วก็ ปีก ใช้เหล็กสาม ไม้สาม เอ้ย ไม้หก ไม้อยู่ไหน ไม้อยู่ไหน ไหนครับไง ไม้วางข้างล่างสาม ข้างบนสาม เหล็กวางกลาง โอเค ได้ละ ง่ายๆ easy โอเค เรียบร้อย ไหนเครื่องบินครับเลย โอเค มา เย่ ได้ละ ไหนลองสักหน่อย ครับไงนะ ไม่ต้องเติมน้ำมันใช่ไหม มันไม่ต้องเติมน้ำมันใช่ไหม เฮ้ย ขยับแล้ว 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 เฮ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอเค โห โคตรเท่เลย แต่เสียงเครื่องบินเบามากเลย ผมอยากรู้ว่าข้างข้างหลังเนี่ยมันซ้อนท้ายได้ไหมเนี่ย <laughs> มันมีเว้นเว้นไว้ทำไมเนี่ย ไหนลองเอา เอาชาวบ้านมาซ้อนท้ายดู ขึ้นไปสิขึ้นไปอย่าดื้อขึ้นไป ขึ้นไปอึ๊บโอเคเรียบร้อย ไหนขับไปไงเนี่ย จะขึ้นยังไงเนี่ยทางแคบมาก โอเคขึ้นละ โอเคพอดีแหละ มีเครื่องบินไว้ ยา เอ บี ซี มาไว้ตรงนี้ ให้ปลอดภัย จาก Zombie อ่ะอยู่นี่ก่อนนะ ขึ้นไปสิขึ้นไป ขึ้นไปมานี่มานี่ขึ้นโอเค ไปเลย จับแน่นๆนะครับ <laughs> ระวังตกตายนะครับ ตัวที่สองมาละ โอเค ถึงยังปลอดภัย อ่ะลง ตัวที่สามใครจะเป็นผู้โชคดีได้ขึ้นเครื่องบิน ขอมาอีกตัวหนึ่งใครก็ได้ ขึ้นขึ้นไปโอเคเรียบร้อยโอ้ทางสั้นเนี่ยขึ้นได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาของเราละโอเค ขึ้นได้สบาย สะดวกสบายขึ้นเยอะเลย เวลาทำฟาร์มเหล็กเนี่ย ถึงแล้วเรียบร้อย ตัวที่สามมาแล้ว อ่ะลง ตัวที่สี่เป็นเจ้าแล้วกันมานี่ออกมา อ่ะเดี๋ยวทุบนี้ออกกันแล้วกัน เดี๋ยวขึ้นบินไม่ได้ เฮ้ยมา Zombie มาไงเนี่ย โอเคเดินขึ้นเฉยๆเลยง่ายมาก ดีโอ้ยมา Zombie ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม ใจเย็นใจเย็น โหมาไงเนี่ยมา Zombie อ่ะขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เอาไปสิ ไป ไป ไปสิไป อ่า เดี๋ยวหันเดี๋ยวหัน นี่แหละ ไปเลย โอเคขึ้นแล้ว โอเค ได้ตัวที่สี่มาแล้ว กว่าจะได้ แต่ก็สะดวกสบายขึ้นเยอะเลย อ่า ลงถึงละ ลงมา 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 ลงสิ โอเค สี่ตัวละ อ่า ตัวที่ห้ามาแล้ว พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดี อ่ะ ลงถึงที่หมายแล้ว และแล้วตัวที่หกก็มาถึง อ่า ลงได้ เฮ้ย อย่าเดินตัดหน้าดิ โห ไป เดี๋ยวเราบินออกสำรวจรอบๆดู มีเครื่องบินละ สะดวกสบายเยอะขึ้นเลย ไม่ต้องเดินละ ไหนทางนี้มีอะไร มีแต่ทะเล ไม่มีอะไรเลย ไปทางนี้ดู โอ้ น้ำมันหมดเลย หรืออะไร อ๋อ หิว โอ้โห นี่เครื่อง เครื่องบินหรืออะไรเนี่ย ใช้ ใช้ ใช้พลังความหิวแทนน้ำมันเนี่ย อ๋อ หรือหิวแล้วไม่มีแรงหมุนใบพัดเหรอ <laughs> ไม่น่าใช่มั้ง โอเค ตรงนี้มีซากปรักหักพังอะไรก็ไม่รู้ ค่อยมาดู ตรงนี้เป็นบริเวณบ้านเรา ใกล้ๆเดี๋ยวค่อยมาดูก็ได้ มีอะไร เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไร ซากปรักหักพังอีกอัน อ่ะ เดี๋ยวลงดูอันนี้กันก็ได้ ผมว่ามันน่าจะมีอะไรอ่ะ ไม่งั้นมันคงไม่มีซากอะไรอย่างนี้หรอก เพราะว่ามันต้องมีกล่องหรืออะไรอ่ะ แต่มองไปไม่เห็นมีนะ ตรงนู้นมีหมู่บ้านนะเห็นเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดู มีอะไรอ่ะ มีกล่องไหมอ่ะ ไหนลองขุดดู มีไหมเอ่ยเอ้ยนั่นไงเรียบร้อยผมว่าแล้วมี อ่ะขุดไปเลยแล้วกัน ได้อะไรมาบ้าง ชิปชิปโอ้ป้ายชื่อ โอเคฟาร์มเหล็กเราได้ เราได้แน่แหละที่แน่ๆเรามีป้ายชื่อทั้งเจ็ดอัน อะไรเนี่ยอันนี้คือซ่อมเหรอ อ๋อซ่อมซ่อมซ่อม โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์ ของก็เต็มอีกกำมาก ไปเราไปดูหมู่บ้านกันดีกว่า ตรงนี้มีช้างแอฟริกาเหรอ <laughs> ไหนหมู่บ้านมีอะไรให้เราฟาร์มบ้าง โอ้แตงโม เอาไปด้วยไว้ปลูก ไม่ได้เมล็ด โอเคไม่เป็นไรตรงนี้ก็มีแตงโม ไปเยอะๆเหมือนนี่แหละ เอาข้าวไปด้วย ขนมปังใกล้หมดละ โอเค เรียบร้อยอ่ะนี่ไงแตงโมอีกอันหนึ่งเอาไปหมด ไหนมีอะไรเครื่องปรุงยา พังอีก ขวานเนาะขวาน เดี๋ยว อี พี หน้าตอนหน้าตอนประมาณตอนนี้ตอนที่เท่าไหร่อันนี้ตอนที่สามแล้วนะ ประมาณตอนที่สี่เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มเหล็กกันดีกว่า เพราะว่าเหล็กหายากมากเลยในซีรีส์ ในซีรีส์เนี้ย ซีรีส์ Zombie เนี่ยเหล็กหายากยาก ไม่ต้องแปลกใจเสียงลายใครในเสียงลายผมเองเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอเคเอาขนมปังมาเอาเมล็ดมา เออเอาข้าวไปด้วย ไปผมว่าไม่มีอะไรละในเวลากลับบ้านละ ผมว่าจะเอาชาวบ้านไปด้วยหนึ่งหนึ่งตัวก็พอ ไปโอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ เอานี่ไปด้วยที่ปรุงยาจะได้ไม่ต้องคาบ พร้อมไหมจ๊ะ ไปเลย ลุย กลับบ้านเป้าหมายคือบ้าน ลาก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใหม่ รอบๆนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาสำรวจต่อ ข้างล่างมี Zombie ด้วย ตรงนี้มีวัวเดี๋ยวเราค่อยทำฟาร์ม พูดถึงเรายังไม่ได้ทำฟาร์มข้าวเลยนะครับ ตรงนี้เราทำไว้เนี่ยยังไม่ได้เอามาปลูกเลย อ่ะถึงละ อ่ะลงมา โอเค เดี๋ยวจะหาอาชีพให้ทำ ของก็เต็มอ่านี่ไปเอาไป อ๋อยังไม่มีอาชีพหลายตัวเลย เดี๋ยวค่อยหาอาชีพให้ทำ โอเคครับสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดในโลก Zombie ตอนที่สาม ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยว ตอนหน้าผมว่าจะมาทำฟาร์มเหล็ก เพราะว่าเหล็กหายากมากเลย โอเคครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัพคลิปมาให้ชมเรื่อยๆ อ่ะ ขอเก็บของก่อน โอเค เรียบร้อย